สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันเนาะอยู่กับผมอาร์ตเหมือนเดิมนะ ก็พอดีหลังจากใช้รถไฟฟ้ามาเนี่ยได้ประสบการณ์หลายอย่างเนาะแต่วันนี้จะมาเล่าตรงการเป็นผู้ประสบภัยบ้างละกันนะครับ ก็มี 2 เคสที่เจอนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็คือเคสแรกเนี่ยเป็นเกี่ยวกับตู้ wall charge ABB เนาะอยู่ๆเนี่ยใช้แล้วมันมี error นะครับ เดี๋ยวไปดูตามที่เกิดขึ้นกันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ในคลิปเนี่ยอาจจะมีเสียงฝนเล็กน้อยนะ เนื่องจากพอดีตอนผมถ่ายเนี่ยฝนตกแล้วก็เป็นขณะกำลังจะชาร์จจริงเนาะนะครับ ก็เจอว่าพอดีตอนแรกเปิดตู้มาไฟขึ้นปกตินะครับ ตอนแรกแล้วพอดีผมต่อ เปิดแอป ABB เนาะเพื่อต่อกับตู้ wall charge เนี่ยนะครับ พอต่อปุ๊บกลายเป็นมีสัญญาณไฟ error ขึ้นมาแทนเลย ตอนไม่ต่อเนี่ยไฟขึ้นไฟสีเขียวขึ้นแค่2ดวงล่างเนาะอันเนี้ยนะครับ แล้วก็พอต่อแอปกลายเป็นไฟแดงนี้ขึ้นมา เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไรนะครับ โอเคก็เปิดแอป ABB แล้ว Connect ใหม่นะครับ อันนี้หลังจากที่เราเจอว่ามันขึ้นไฟสีแดงดวงที่ 5 เนาะ อันนี้ตัวแอป ABB ก็จะต่อกับตู้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ผมมีเสียงฝนด้วยนิดหน่อยนะพอดีฝนตก เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะครับ มันบอกว่าเกิดข้อผิดพลาดนะครับกับเครื่องชาร์จ เพราะว่าจำนวนรายการชาร์จแบบออฟไลน์เกินกว่ากำหนด วิธีแก้นะครับ มาที่ตรงเครื่องชาร์จของฉันนะครับ แล้วก็การตั้งค่าเครื่องชาร์จเนาะตรงนี้เข้ามาหน้านี้ปุ๊บมันจะวิ่งแป๊บหนึ่งนะครับ วิธีแก้ก็คือมาตรงที่จ่ายไฟทันทีเมื่อเชื่อมต่อหัวชาร์จเนาะติ๊กให้มันเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ติ๊กให้มันเป็นสีเขียวแบบนี้ อาการ error code เมื่อกี้สีแดงจะหายไปนะ error ไฟแดงที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ผมสังเกตอะเกิดเนื่องจากผมอะไปตั้งเวลาการจ่ายไฟนะครับ เหมือนว่าให้จ่ายแค่ช่วง 3 ทุ่มถึงตี 4อะไรเงี้ยนะครับ มันก็เลยมี error เกิดขึ้น ผมไม่แน่ใจว่าทำไมนะแต่ว่าผมมาลองปรับเวลาแล้วก็ไม่หายนะครับ แต่ถ้าหายก็คือกลับไปใช้ในส่วนของจ่ายไฟทันที ก็คือจ่ายไฟตลอด 24 ชั่วโมงหมายความว่า ถ้าเราเอาหัวชาร์จอะเสียบรถปุ๊บจ่ายไฟได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ error ก็จะหายไปอันนี้ผมปิดแอปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวให้ดูที่ตู้นะครับ โอเค ตอนนี้ตู้เป็นปกติแล้วนะครับ ตู้เป็นปกติแล้ว ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ตัว error เนี่ยจะหายไปแล้วเนาะ ไฟดวงที่ 5 หายไปแล้วก็จะติด 2 ดวงปกติ ก็จะชาร์จไฟได้ตามปกตินะครับ อันนี้เป็นวิธีแก้ error นะครับ อย่างที่ผมเจอนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าผมเจอ error แบบอื่นๆ ก็จะพยายามหาวิธีแก้แล้วก็เอามาลงให้ดูอีกเนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอเจออาการเดียวนะครับ ถัดมาเป็นเคสที่2เนาะก็คือผมเนี่ยเรียกว่าขับรถไประหว่างทางเมื่อประมาณเดือนก่อนนะครับแล้วก็เจอว่าแผ่นปิดมอเตอร์เนี่ยมันหล่นแต่โชคดีว่าแผ่นปิดมอเตอร์เนี้ยมันหล่นขณะที่ผมอะขับรถตอนกลางคืนแล้วรถมันไม่เยอะมากแล้วก็ผมอยู่ในเมืองนะครับ ถ้ามันหล่นตอนแบบรถติดๆรถเยอะๆรถคนแน่นๆอะไรเงี้ยผมน่าจะลำบากเหมือนกันโชคดีมันเป็นตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ในเมืองถ้าเป็นแบบต่างจังหวัดเลยก็อาจจะเรียกฉุกเฉินของ Reve ยากนะครับก็ คร่าวๆเนี่ยผมก็เลยโทรเรียก ฉุกเฉินของ Reve มานะครับแล้วก็มีการประสานงานเนี่ยผมรวมเบ็ดเสร็จคร่าวๆแล้วกันตอนผมโทรเรียกฉุกเฉินของ Reve มาเนี่ยประมาณสัก 2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับใช้เวลาประมาณหลังจากโทรเนี่ยประมาณ20นาทีนะครับช่วยเหลือของฉุกเฉิน Reve เนี่ยเขาก็มาถึงนะครับก็ก่อนจะมาถึงเนี่ยเขาก็สอบถามว่ามันเกิดจากอะไรยังไงบ้างนะครับก็คือติดต่อประสานงานผมมองว่าไวนะแต่ว่าข้อเสียคือตอนที่ว่าเราจะเรียกช่างทั่วไปมาซ่อมเนี่ยทาง Reve เขาบอกว่าเขาไม่แนะนำเพราะว่าอย่างเคสผมเนี่ยแผ่นปิดมอเตอร์หล่นแล้วมันเป็นซีลเนาะ ทีเนี้ยผมถามว่าช่างทั่วไปผมเรียกมาเนี่ยเราเขาให้เอาแม่แรงยกรถขึ้นเนี่ยยกได้หรือเปล่าปรากฏว่า Reve เขาบอกไม่แนะนำ2ส่วนคือแม่แรงทั่วไปมันอาจจะยกรถเราไม่ขึ้นนะครับอันนี้ต้องระวังแล้วก็เรื่องที่2ก็คือ การยกรถเองหรือช่างที่ไม่ชำนาญเนี่ยมันอาจจะยกแล้วไปโดน ไม่ได้โดนส่วนที่ใช้ยกรถอะไปโดนส่วนที่เป็นแบบแบตเตอรี่ได้อาจจะทำให้แบตเตอรี่เสียหายนะครับทาง Reve call center เนี่ยเขาก็เลยแนะนำว่าต้องเป็นช่างของทาง Reve นะครับก็ความฉุกละหุกเนี่ยตอนนั้นอะผมไม่ได้แบบถ่ายรูปหรืออะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นถนน6เลนเลยนะครับแล้วผมก็จอดอยู่ตรงถ้าจำไม่ผิดจะเป็นโรงกรองน้ำสามเสนฝั่งตรงข้ามนะครับตอนกลางคืนเนาะแล้วก็ทาง ช่างที่มาเนี่ยก็คือให้การ support ดีมากนะครับแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย เนาะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมยังขาดอยู่ก็คือผมอยากได้ไอ้ป้ายสามเหลี่ยมอะเหมือนแบบที่มันสะท้อนแสงไว้ตั้งตอนกลางคืนหลังรถอะเดี๋ยวอีกหน่อยผมจะหาซื้อแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆมีติดรถไว้ก็ดีเพราะว่าอย่างน้อยๆเวลา เราไม่รู้เนาะเวลารถเราเสียเนี่ยแล้วเวลาเราจอดข้างทางนะครับบางทีมันอาจจะอันตรายกับตัวเราเองแล้วก็รถที่แบบวิ่งมาตามทางปกติได้นะครับเคสผมโชคดีผมเกิดอุบัติเหตุตรงที่เรียกว่าอะไรเป็นทางสว่างนะแล้วก็อยู่ในเมืองนะครับถ้าเกิดแบบต่างจังหวัดมืดๆอะไรเงี้ยน่าจะอันตรายเหมือนกันนะครับก็ว่าจะหาซื้อไอ้แผ่นสามเหลี่ยมที่มันเป็นแบบเนี้ยไปตั้งนะครับอาจจะใส่ไว้ท้ายรถอยู่กำลังจะหาซื้อนะครับก็เบ็ดเสร็จ ก็ดีครับแต่ว่าต้องบอกว่าถ้าใครไปใส่แผ่นปิดมอเตอร์ตามร้านข้างนอกเองอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะโทรเรียก Reve ได้หรือเปล่าเพราะว่า Reve เขาก็มีประวัติเราอยู่ว่าตอนเราซื้อรถหรือออกรถเนี่ยเราอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ว่าถ้าความต่างเนี่ยของแผ่นปิดมอเตอร์ที่ออกจากศูนย์เนี่ยรู้สึกน็อตจำนวนน็อตมันจะน้อยกว่านะเท่าที่ผมเข้าใจ แล้วก็มันจะมีแผ่นแค่ปิดมอเตอร์หน้ากับกลางไม่มีตัวปิดแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเป็นของร้านนอกแล้วกันที่ผมเห็นนะน็อตมันจะค่อนข้างหลายตัวกว่า มันน่าจะคิดว่านะมันน่าจะแน่นหนากว่า แต่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ในเรียกว่าอะไรนะ มีผลกับการต่อการรับประกันของแบบตัวรถหรือเปล่า หรือว่าบริการเรียกช่วยเหลือฉุกเฉินหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมไม่มั่นใจนะ ผมไม่พูดตรงส่วนนี้ละกันนะครับ แต่ว่ารวมๆก็คือโอเค ช่วยเหลือรวดเร็วนะครับ เอาแบบนี้ละกัน ถ้าเพื่อนๆมีเคสหรืออะไรเงี้ย ก็เมมเบอร์ช่วยเหลือฉุกเฉินของ Reve ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้ละกันเนาะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ เพื่อนๆก็เมมกันไว้ว่าถ้ามีอะไรเนี่ยก็ โทรเรียกช่วยเหลือฉุกเฉินของทาง Reve รู้สึกตอนนี้นะ ผมเห็นนะช่วยเหลือฉุกเฉินนะเขา cover 8 ปี ผมจำไม่ได้ว่าตอนผมซื้อรถเนี่ยมัน cover แค่ 5 ปีหรือ 6 ปีหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าตอนนี้เห็นโบชัวล่าสุดเนี่ยมัน cover 8 ปีนะครับ ใครซื้อรถช่วงไหนก็ลองไปดูแล้วกันว่ารถเราเนี่ยได้ช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ย ครอบคลุมกี่ปีนะครับ อ่ะอันนี้เป็น 2 เคสที่เกิดขึ้นสำหรับผมซึ่งเป็นผู้ประสบภัยล่าสุดนะกับการใช้รถไฟฟ้า BYD Seal นะครับ ก็เดี๋ยวหวังว่าคลิปนี้กับ 2 เรื่องนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ